นั่นก็เป็นภาพชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลเวียงพางคำนะคะกำลังนำเสื้อผ้ามาซักตามริมน้ำที่ไหลมาตามถนนค่ะเพราะน้ำประปาไม่ไหลแต่เสื้อผ้าก็ยังต้องใส่อยู่ จากเหตุน้ำท่วมในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะก็มีการตัดน้ำตัดไฟเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะทำให้หลายจุดนะคะที่น้ำไม่ท่วมก็ต้องถูกตัดน้ำตัดไฟไปด้วยการซักเสื้อผ้าอาบน้ำก็เลยต้องประหยัดค่ะแต่พอหลายวันเข้านะคะมันก็ต้องมีการซักบ้างภาพการซักผ้าริมน้ำข้างทางเลยไม่มีทางเลี่ยงค่ะปัจจุบันนะคะเหตุน้ำท่วมในอำเภอแม่สายก็เริ่มลดลงเจ้าหน้าที่ก็ยังคงช่วยเหลือชาวบ้านอย่างในคลิปนี้ค่ะทางกู้ภัยรวมทั้งเทศบาลตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะก็ร่วมกันเข้าทำความสะอาดและยังคงต้องลำเลียงผู้ประสบภัยออกนอกพื้นที่โดยเฉพาะเด็กผู้พิการคนชราค่ะเพื่อจะได้เข้าฟื้นฟูทำความสะอาดได้อย่างสะดวกค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีธารน้ำใจหลั่งไหลส่งข้าวของเครื่องใช้มาให้นี่ก็เป็นภาพของวันที่ 20 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะทางผู้ประสบภัยนะคะก็ต่างพากันเข้ามาเลือกค้นหาเครื่องนุ่งห่มที่ส่งมาไว้ในศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเทศบาลตำบลเวียงพางคำค่ะเป็นระยะเวลานานกว่าสัปดาห์นะคะที่ชาวแม่สายจังหวัดเชียงรายต้องอยู่กับระดับน้ำที่สูงแม้ตอนนี้ค่ะน้ำจะเริ่มลดลงแต่ก็ยังต้องประสบภัยกับคราบโคลนที่กองอยู่จำนวนมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ